สวัสดีครับ มาพบกับผมอ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการสรุปข่าวเด่นในรอบวันกันนะฮะ ใน Inside Headline News ครับ
งานหรือครอบครัว
ข่าวเด่นประจำวันนี้เริ่มต้นที่ท่านววชิระเมธีจัดทอดกฐินน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วม ส่วนวูดดี้วุฒิธรนำทีมศิลปินดารา ร่วมแพ็คของพร้อมบริจาคเงิน
ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้มีโอกาสคุยกับคุณส้มพรพรหมซึ่งก็คือผู้บริหารของ Woody World เนี่ยแล้วก็คุยกันเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ปั๊บมากเร็วมากเลยกฐินนี้ก็เกิดขึ้นนะในในในภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับจนมาถึงวันนี้แล้วก็จะเปิดต่อไปถึงสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์นะครับเราคงจะใช้ ความสามารถของเราในการทำในสิ่งที่มันจะได้ผลมากที่สุดนั่นก็คือรวบรวมคนในวงการบันเทิงแล้วก็การประชาสัมพันธ์การให้ข้อมูลผมว่าตรงนี้นะคือสิ่งที่ที่เราถนัดสุด
พระอาจารย์ต้องขออนุโมทนาไว้ณโอกาสนี้ที่ท่ามกลางข่าวร้ายที่เราเผชิญอยู่ก็ยังมีข่าวดีคือการได้เห็นกระแสทานน้ำใจที่หลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทางพูดได้เลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่น่าไว้วางใจนัก ดังนั้นพระอาจารย์จึงอยากจะแนะนำว่าให้เราท่านทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
ลุยส์ สกอตจอจับมือจอห์นนี่ทำโปรเจกต์บิ๊กเบิ้มช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
มีแนวโน้มที่อยากจะลงก็คือยังคุยกับทางจอห์นนี่เขาอยู่เหมือนกันว่าอยากจะไปแบบไปกันสองคนเลยแบบอ่าไปรับแต่ลงไปลงไปช่วยกันลงไปอะไรอย่างนี้ตอนนี้มันก็มีพลังโปรเจกต์ที่เราคุยกับพี่ๆเขาบ้างคือไม่ได้อยากที่จะแบบไปไปไปช่วยไปช่วยแบบง่ายๆหมายถึงว่าเราเราไปถึงปุ๊บแล้วก็แบบช่วยแค่แค่ตรงที่ใกล้ๆคืออยากจะให้มันไปถึงทั่วถึงครับผมกำลังกำลังกำลังคุยกันอยู่ว่าว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าการที่เราน้ำท่วมถึงแม้ว่ามันจะเป็นอ่าปลายเดือนนี้ถึงแม้ว่าน้ำจะลดลงแล้วแต่ว่ามันก็ยังเป็นช่วงที่เวลาที่ทุกคนก็ยัง ยังเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรครับมันยังเหมือนกับว่าเราเรากำลังฟื้นฟูตัวเองกันอยู่ เหมือนกันเรื่องสถานะบ้านตัวเองแล้วก็เรื่องคนที่เรารัก ก็เลยตรงนั้นก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแล้วก็ต้องใช้เงินเหมือนกันเพื่อที่จะกวาดล้างถนนหรือว่าอะไรที่ยังมีสิ่งอะไรอยู่บนถนนนะครับ
จอยลิลานียอมรับเหตุการณ์น้ำท่วมส่งผลกับงานลั่นเตรียมการรับมือน้ำท่วมไว้แต่เนิ่นๆแล้ว
ก็ดีใจครับมาร่วมงานเกิดการกุศลกันแล้วก็
จริงๆผลกระทบมีนะคะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างโดยส่วนตัวนะอีเวนต์ประมาณสี่อีเวนต์ ที่ที่เขาขอเลื่อนคือเขาบอกว่าไม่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 ได้ยกเลิกคือทั้งในห้างแล้วก็ทั้ง outdoor นะคะเขาก็มีความรู้สึกว่ามันสถานการณ์มันอาจจะแบบสุ่มเสี่ยงคือเราไม่แน่ใจว่าอย่างเช่นโดยเฉพาะงาน outdoor นี่คือเขาขอเลื่อนหมดเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าไปแล้วฝนจะตกหรือเปล่าแล้วก็น้ำจะท่วมไหมแล้วก็สถานการณ์จิตใจของคนน่ะก็ยังเหมือนแบบ ไม่ได้มีไม่ happy ทุกคนก็ค่อนข้างอยู่ในความกังวลว่าฉะนั้นถามว่ามีผลไหมมีค่ะเพราะอีเวนต์ก็จะเลื่อนไปแต่ว่าเราเข้าใจอ่ะคือเราเข้าใจแล้วก็เห็นใจทุกฝ่ายอยู่แล้วค่ะที่บ้านไม่มีนะคะเพราะว่าอยู่วัชรพลแต่ว่าค่อนข้างติดกับสายไหมซึ่งก็เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงพอสมควรแต่ว่าเราก็เฝ้าระวังมากกว่าเฝ้าระวังคือเตรียมความพร้อมแต่ว่าก็ไม่ได้ตื่นตระหนกหรือว่าอะไรก็แต่ก็ติดตามข่าวสารเรื่อยๆค่ะ
บอสทีวีซีน ปิ่นณัฐนันท์นำทีมนักแสดงรอยมารขายเสื้อนำเงินช่วยผู้ประสบภัย เปิดฉากจัดที่ทำขึ้น เพื่อใช้ถ่ายละครขุนศึกที่จังหวัดสระบุรีถูกน้ำท่วมเสียหายหลายแสนบาท
ปิดท้ายกันที่แพมปานพิมพ์
มีสร้างฉากไว้ที่เสาให้นะตรงสระบุรีทำเป็นแบบกำแพงเมืองทำอย่างสวยงามเลยอีกสองวันกำลังจะไปถ่ายน้ำมาพังหมดเลยไม่รู้กี่แสนก็ต้องยอมก็ต้องสู้ทำไม เยอะ แต่สู้ <laughs> มันต้องสู้แล้วก็เราก็ไม่ทำลวกๆด้วยตั้งใจทำอย่างเต็มที่ด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยขณะนี้ก็อยู่ราชบุรีอยู่สมุทรสงคราม
ปิดท้ายข่าวในประเทศที่ฟิล์มรัฐภูมินำทีมมอบเวชภัณฑ์และทำกระสอบทรายเพื่อทำคันกั้นน้ำที่ศูนย์อพยพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ฝากแบงค์แบ็ควานิลาเผยความรู้สึกหลังเกิดเหตุเรือล่มขณะลำเลียงกระสอบทรายข้ามฝั่ง
เดี๋ยวมันก็จะกลายว่าเราเป็นมือที่สามอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซีเรียสนิดนึงอะค่ะไม่อยากให้ใครมองเราไปถึงตรงที่ว่าเป็น
คือเรือเนี่ยมันแอบรั่วนิดนึงครับแล้วเราไม่รู้ครับพอทีนี้เนี่ยน้ำมันเข้าแล้วน้ำเริ่มทยอยเข้าเราก็ปลงนะครับเพราะว่ามันจมแบบ จมแบบทำอะไรไม่ได้
คือคือจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนสถานที่หลักนะครับ ซึ่งเขามีทั้งโรงพยาบาลอยู่นะครับ มีที่พักอาศัยอยู่ มีที่มีซึ่งที่ ทุกๆท่านเนี่ยจะมาบริจาคของให้กับที่นี่ด้วย มันเป็นเหมือนศูนย์หลักครับ เราก็ต้องกันไว้ก่อนนะฮะเขาเรียกว่าปิดกั้นไว้ก่อน
จริงๆมันเหมือนมันมีอยู่แล้วครับผมแต่ว่าคือตอนนี้เหมือนระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นทุกวันครับผมแล้วก็เกรงว่าจะไม่พอนะฮะ เขื่อนที่เราสร้างไว้จะไม่พอผมเราเลยต้องมากั้นให้หน้าหนาแน่นขึ้นแล้วก็สูงขึ้นครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็พวกเราก็ได้มาเห็นสภาพของผู้ที่เดือดร้อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของเขาได้เห็นความทุกข์ของเขานะครับ วันนี้พวกเราก็รู้สึกว่าอิ่มใจ
ครับผม
นะครับ แล้วก็มีกำลังใจยังไงก็ขอฝากกำลังใจดีๆให้กับผู้ที่ประสบภัยทุกๆคนนะครับ
ครับ
อดทนไว้นะครับ พวกเราเป็นกำลังใจให้ครับ
มากันที่ข่าวความเคลื่อนไหวของข่าวบันเทิงต่างประเทศกันบ้าง นิชคุณนำทีมเพื่อนร่วมวงอย่าง ทู พี เอ็ม ก่อตั้งโครงการ ทู พี เอ็ม รักประเทศไทย เพื่อยื่นมือช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยการรับเงินบริจาคผ่านบัญชีธนาคาร และการนำของใช้และเสื้อผ้าของสมาชิกแต่ละคนมาจัดประมูล นอกจากนี้ยังซื้อเรือเหล็กแบบติดเครื่องยนต์ สิบห้า ที่นั่ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเต็มที่โดยทางวงภาวนาให้ประเทศไทยกลับคืนสู่สภาวะปกติจากเหตุน้ำท่วมโดยเร็วที่สุด บาร์บรา สไตรแซนและซูเปอร์สตาร์หญิงเก่งแห่งวงการมายา ไม่ว่าจะเป็นเจนนิเฟอร์ อนิสตัน วิโอลา เดวิส มิเชล ไฟเฟอร์ อีวา เลเชล วูด และนักแสดงสาวดาวรุ่งอย่างอลิซาเบธ โอลเซนร่วมงานรับรางวัล Women in Hollywood Tribute ที่มอบให้กับนักแสดงสาวทั้งที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมานาน และนักแสดงดาวรุ่งมาแรง โดยในปีนี้นะครับ งานมอบรางวัลยังคงจัดใน แอล เอ เป็นครั้งที่ สิบแปด ติดต่อกันแล้วด้วยนะครับ หลังจากที่มีโอกาสโชว์ฝีมือการแสดงทั้งในบทสมทบและบทนำในหนังสองเรื่องซ้อนอย่าง Bad Teacher และ Friends with Benefit นะครับ ล่าสุดหนุ่ม Justin Timberlake ก็ขอพลิกบทบาทมาเล่นหนังแนวไซไฟ thriller ดูบ้าง กับผลงานหนังใหม่นะฮะ เรื่อง In Time ของผู้กำกับยอดฝีมือ อย่าง Andrew Niccol ที่ Timberlake รับบทนำเต็มตัวคู่กับนักแสดงสาวอย่าง Amanda Seyfried โดยหนังนะครับจะเข้าฉายในไทยก่อนอเมริกาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เลยครับ ก็ก่อนจากก่อนจากกันในวันนี้นะฮะ ก็ทาง True Insight นะครับ ก็ขอให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างโดยเร็วนะครับ ก็หมดเวลาแล้วสำหรับผมในช่วงเวลานี้ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันต่อเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ